แมปต่อสู้ PVP มาใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Sekiro Ghost of Tsushima และ Shadow Fight 2 กับแมป Dueling Ground โดยแมปจะมีอาวุธให้เราได้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นง้าว มีดคู่ ดาบคาตานะนะครับ และที่จะอัปเดตในอนาคตอีกนะครับ โดยเราจะต้องเข้าสนามนะครับเพื่อประลองฝีมือกับผู้เล่นคนอื่นๆ นอกจากอาวุธที่มีให้เลือกเยอะแล้วเนี่ยเกม Top Up Center บน True Money ก็มีการรวมร้านเติมเกมที่รวมเกมดังๆ ไว้เยอะไม่แพ้กันเลยนะครับ ใครที่ชอบเติมเกมแล้วไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับ ลองเกม Top Up Center บนแอป True Money เลยครับ รวมร้านเติมเกมไว้ในที่เดียวนะครับ เช็คราคาได้มีโปรพิเศษเพียบเข้าแอป True Money เลือกรวมร้านเติมเกม เลือกเกมที่อยากเติมของผมจะเลือก Roblox นะครับ เลือกแพ็กเกจแล้วเลือกเติมแบบ ID Pass เช็คราคาแต่ละร้านนะครับ กรอกข้อมูลแล้วก็ชำระเงินง่ายสุดๆ เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอน นอกจาก Roblox นะครับยังมีเกมดังๆอีกเพียบเลยนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมเติมเกมรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกสัปดาห์ เติมขั้นต่ำ 20 บาทในเกมที่ร่วมรายการนะครับ เช่น Roblox Free Fire ROV Genshin Impact และเกมอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะ Roblox เนี่ยลุ้นรับ Robux สูงสุดถึง 10,000 Robux เลยนะครับ กิจกรรมมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ แมปนี้เล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือนะครับ ใครที่มีจอยก็สามารถเชื่อมต่อจอยได้ด้วยนะครับ